สวัสดีทุกท่าน <coughs> ผมก็จะไปยามกับดักปลานะพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ ยามดักกุ้งด้วยทีเดียว รถก็ ขี่ลงน้ำได้นะ เออ ขี่ลงน้ำลึกได้ ลึกได้ประมาณสักไม่เกินท่อดูดอากาศของมัน อ่ะ เออแต่ว่าผมไม่ลงลึกขนาดนั้นหรอกเผื่อมันดับกลางน้ำ มาตะกุยดินได้นะทุกท่าน ทีนี้เราก็จะมายามดัก ดักปลา มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาเยอะไหม ครั้งแรกที่ใส่ เออ เก็บดักกุ้งก่อนดักกุ้งกับดักปลาอยู่ใกล้กัน กุ้งไม่ค่อยมีเนาะแถวนี้ กุ้งไม่ค่อยได้เลยแถวนี้ทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวจะไปเก็บกับดักปลาก่อน จริงๆขี่รถไถลงไปนี่เลยก็ได้นะ ลงมาลึกนี่เลยก็ได้แล้วท่าน มันขี่ลงได้ถึงเอวนั่น แต่ว่าเราขี่ลงไปลึกเนี่ยเราจะมองไม่เห็นตอไม้ เออเรามองไม่เห็น เอ่อก้อนหิน ได้ปลาหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไหนละปลา เห็นมีปลาเลย ปลาเหมือนจะไม่มีนะ ข้างหน้าเขาไม่ใส่กันตรงนี้ เขาใส่แต่ข้างหน้า ตรงนี้ไม่มีปลานี่หว่า ปลาไม่มีทุกท่าน ไม่มีสักตัวเลย ใสแจ๋วเลยมอง โอ้มีอยู่ตัวเดียว เอาหรือเปล่านี่ เดี๋ยวดูก่อนโอ้มีอยู่สองตัว หลุดแล้วอีกตัวนึงงั้นไม่เอา มองได้ตัวเดียว ปล่อยมันไป ไม่เอานะพี่น้องได้ตัวเดียว เห็นเขาใส่แล้วได้ปลากันเยอะจังเลย ผมเลยลองใส่บ้างไม่มีอะไร สงสัยไม่เหมาะกับการใส่มอง ต่อกุ้งอย่างเดียว ได้ปลาซิว นี่ก็ปล่อยนะท่าน นี่ใจดีปล่อย สามตัว ปล่อยวันนี้ วันนี้ใจดี ปล่อยปลาพี่น้องเอ้ย ไป ไปลอยเออ อืมฮะปล่อย ได้ปลาสามสี่ตัวปล่อยหมดเลย อืมอารมณ์ ปล่อยไป เดี๋ยวมันจะไม่ทันการ ไปขายกุ้งไม่ใช่อะไรหรอกมันต้องมาทำปลาอีก อืม โอเค ไม่ได้ปลาวันนี้ ปล่อยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ไม่ใส่แล้วมองนี่ ใส่แต่ดักกุ้งก็พอ เสียเวลาพี่น้องเอ้ย เสียเวลาเวลา ไป